ใครเรียนมาบอก ได้ป่าแล้ว
ไม่ไม่กองกลางเขามาแล้วมันไม่ออกเรียกมันเอาเอามันไม่ได้
วันนี้ใครมาแบกกล้องเนี่ย กทมนะ ครับ ต้นทองอะไรอย่างเนี้ย
กล้องระวังเปียกนะ
ห่วงกล้องนั่นแหละค่ะ
อ่ะผมอยู่ ได้ครับ
กี่ต้นนะวันนี้ สี่ร้อยยี่สิบต้น
พอมาข้างท่านผู้ว่าเลยพอ
หนึ่งสองศูนย์
แล้วนี่
เอาเลยวันนี้หวยออก
ผู้ช่วย
หนึ่งสองศูนย์
อย่านะ
ผู้ช่วย
ผู้ว่าก็ใบหวยไปว่าหนึ่งสองศูนย์
ผู้ช่วย
เฮ้ยอย่าไปพูดไปเดี๋ยวเสียแล้วมันผมโดน
อาจารย์บอกว่า ก็ในขณะนี้ก็มีลมฝนนะจากทางทิศใต้นะครับ ไล่มาจากทะเลเลยนะครับคุณผู้ชมฮะก็เรียกได้ว่า ไล่จากกรุงเทพใต้มากรุงเทพเหนือเลยนะครับตอนนี้เราอยู่ที่บางเขนนะก็ถือเป็นเขตกรุงเทพเหนือ นะครับ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเย้ภาพไม่สวย อ่า เดี๋ยวจัดการ
ดินไม่พอเว้ย
อ่าแล้วก็ทำใหม่
สาวดินอ่ะดินเนี้ยดิน มีแต่ขวด มีแต่ขวดไม่มีดินเว้ย
อ๋อ อ๋อ
เอาไปก่อน
ไม่มีอะไรเลยมันมา
เราลงเลยเราลงแอปเลย ถ่ายไป
ทุกคนครับ โอ้โหกองกลับนี่คือไม่ได้หมุนนะครับคือโดนเม็ดฝนแล้วมัน กลับเองนะครับ
น้ำมนต์ ท่านรองปลัดบอกว่าน้ำมนต์
กล้องเปียกกล้องเปียก
ทุกวันศุกร์ใส่ถุงดำแล้วก็ชักลากเอาไปรวมแล้วรถเขตก็จะมารับอีก
เราเก็บอาทิตย์ละหน
อาทิตย์ละหนครับ
พอไหมเนี่ย
พอครับ
พอจริงไหมพอจริง
พอครับเพราะว่ามีการชักลากเอ่อมีการแยกขยะ
ขยะเปียกไปทำปุ๋ยไหมฮะ
เอ่อขยะพวกอาหารเอ่อ ครับผสม หมักไว้
อ๋อดีครับ
ส่วนตัวนะครับ ก็ก็ใกล้ๆนะฮะคูบอลก็ใกล้พญาสุเรนก็รอบ
เอาให้ชาวบ้านพูดหน่อยไหม อ้าวใครอยากพูดบ้างตัวแทน
ค่ะนะคะก็ท่านในเรื่องของเส้นทางจักรยาน โดยได้พูดคุยกับทางสายไหมนะคะว่าเราจะทำเป็นจุดเชื่อมต่อกัน แล้วก็จะมีจุด drop นะคะเพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยแล้วค่ะและเดี๋ยว และเดี๋ยวก็จะเชิญท่านผู้ว่ามาอีกครั้งนะคะกับทีมงานนะคะแล้วก็ท่านสกก็ได้มาอยู่ตลอดอยู่แล้วนะคะในวันนี้ทั้งนะคะมาช่วยกันดูนะคะว่าจะดำเนินการยังไงได้เพื่อให้ ค่ะนะคะก็ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะท่านอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ค่ะ
ปัญหาที่เกิดขึ้นหลักๆผมว่าแน่นอนเรื่องการจราจร นะโอ้โหรถติดบานเลยเนี่ยถนนเนี่ยจตุโชคลงไปสุขาห้าใช่ไหมแล้วก็มาถนนในวงแหวนหรือไม่ก็ไปขึ้นทางด่วนเพราะฉะนั้นการจราจรนี่เป็นปัญหาแรกเลย ต้องช่วยกันดูว่าทำยังไงไอ้ตรงสุขาห้ามานี่ไอ้ที่สองผมก็คือเรื่องการระบายน้ำนะเพราะแต่ก่อนเรามีคูคลองที่ระบายน้ำสะดวกพอหมู่บ้านมาเขาก็สร้างปิดระบบระบายน้ำก็เปลี่ยนไปแล้วก็เรื่องหมู่บ้านที่ปล่อยน้ำเสียลงก็ต้องเอาว่าตามกฎหมายมันต้องบำบัดอยู่แล้ว ว่าบำบัดก่อนลงเพราะฉะนั้นเราต้องเข้มงวดอ่ะฝ่ายสิ่งแวดล้อมเราใช่ไหมต้องลงไปตรวจน้ำตรวจไอ้ตัวอย่างน้ำเลยปล่อยเป็นยังไงปัญหาคืออะไร แล้วก็ไล่ไปเพราะทุกวันมันมีอยู่แล้วนี่แล้วก็ เขาก็ต้องบำบัดก่อนปล่อยอยู่แล้วงั้นฝากเรื่องน้ำเสียเรื่องขุดลอกคูคลอง แล้วก็เรื่องสาธารณสุขนะเพราะว่าอย่างหมู่บ้านอย่างเงี้ยจะ ผู้ป่วยติดเตียงสี่เอ๊ะกี่คนนะเจ็ดคนใช่ไหม ก็ต้องดูให้ละเอียดต้องมาเยี่ยมบ่อยๆปัญหาหนึ่งที่เจอคือเรื่องผ้าอ้อมกับเรื่องอาหารว่าผู้ป่วยเนี่ยบางทีต้องกินอาหารพิเศษซึ่งราคาแพงไม่รู้ขุดลอกหมดยังคะเนี่ย
ขุดลอก เอ่ออยู่
เหลือกี่อัน
คลองนี้ขุดลอกเมื่อปีเพิ่มเติมครับ
แล้วของอื่นน่ะ
คลองอื่นขุดไปทั้งหมดสิบห้าคลองครับ
ขุดยัง
ขุดเสร็จหมดแล้วครับ
ดีขึ้นไหมแล้วที่เหลือยังไม่ได้ขุดกี่คลอง
ก็ปีหกแปดต่อไปอีกห้าคลองครับ
ครับ เออลำผักชีนี่ก็สำคัญเนาะ
ใช่ค่ะ
ที่คอนโดน้ำท่วมไม่เหรอนั่นน่ะ
ใช่ค่ะจะอยู่ตรง
เออขุดยัง
คอนโด
เดี๋ยวนี้ไปดูนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวไปดู
ครับ โอเค
ค่ะ
คือซีซั่นแรกเราก็ไปครบทุกห้าสิบเขตแล้วแต่ว่าตอนที่เราไปครั้งแรกเราจะไปเน้นไปประชุมที่สำนักงานเขตครึ่งวันและตอนบ่ายก็ลงแล้วก็มีข้อสั่งการต่างๆซึ่งเราลงห้าสิบเขตเรามีข้อสั่งการมา หนึ่งพันสองร้อย กว่าแห่งเรื่องนะ เอ่อพอมาเริ่ม ครบรอบลูปใหม่นี้ก็จะลงที่พื้นที่เลยนะครับแล้วก็ที่ผ่านมาก็ปัญหาในเขตต่างเราก็เห็นแล้วก็จะมาไล่ตามว่าที่สั่งการไว้ไปถึงไหนแล้วแล้วก็จริงแล้วเราอาจจะมีการดูปัญหาเพิ่มเติมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยคือถ้าเกิดดูในชุมชนในแต่ละเขตเนี่ยมันจะมีมีสองสองสามแบบเช่นเป็นชุมชนซึ่งจัดตั้งตามระเบียบก็จะเป็นชุมชนที่แบบเหมือนกับเอ่อแล้วแต่จำนวนอ่ะ อีกชุมหนึ่งซึ่งเรายังไม่ค่อยเข้าไม่ถึงคือพวกหมู่บ้านจัดสรร ที่มีรั้วเพราะพวกนี้ส่วนใหญ่ไม่ได้จดชุมชนก็มีนิติบุคคลปุ๊บเขาก็จะไม่ค่อยได้รับการ เอ่อติดต่อจากเรามากเท่าไหร่ รวมทั้งคอนโดมิเนียมพวกนี้ก็ไม่ได้จดเป็นชุมชนเพราะว่าเขามีนิติบุคคลทำให้เราบางทีเราขาดข้อมูลจากกลุ่มนี้ไปอ่ะเพราะฉะนั้นการลงซีซั่นสองนี้ก็พยายามจะฟังให้รอบด้านมากขึ้นก็ทั้งชุมชนที่จัดตั้งตามระเบียบกทม สองพันเจ็ดร้อย แห่งแล้วก็ชุมชนที่เป็นหมู่บ้านจัดสรรชุมชนที่เป็นคอนโดเพราะว่าความต้องการก็อาจจะแตกต่างกันไปยกอย่างอาทิตย์ที่แล้วเราไปลงเขตสายไหมก็ได้ไปคุยกับหมู่บ้านหมู่บ้านก็จะมีปัญหาบ้างเช่นเรื่องการเก็บขยะเพราะว่าในหมู่บ้านผมว่ามีสามร้อยหลังคาเรือนเนี่ยก็ต้องไปเก็บขยะแต่ละบ้านเราอยากทำให้จุดพักขยะเพื่อให้เขาเอาขยะมารวมกันแล้วก็ลดไปจุดเก็บที่เดียวเพื่อลดเวลาในการเก็บแต่บางหมู่บ้านก็ไม่ได้มีเตรียมสถานที่ไว้อะไรเงี้ยหมู่บ้านมีปัญหาเช่นเรื่องเอ่อไม่มีตัวแทนที่มาคุยกับเขตเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านที่เป็นชุมชนที่จัดตั้งไม่ว่าจะคุยกับเขตที่ไม่มีตัวแทนก็อาจจะตั้งตัวแทนให้เขาสามารถมีสิทธิ์มีเสียงมาคุยได้เรื่องการจราจรเรื่องการเชื่อมจากหมู่บ้านเข้าถนน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องไปเพิ่มเติมเพราะว่าจริงๆแล้วเขาก็เป็นประชากรจุดจำนวนสำคัญเหมือนกันในแต่ละเขตผมว่าครึ่งหนึ่งเหลืออยู่ในหมู่บ้านอยู่ในคอนโด มันก็พยายามจะรับฟังให้มากขึ้นนะอย่างที่บางเขนเนี่ยปัญหาหลักๆก็คือว่าเป็นเป็นจุดที่มีชุมชน หมู่บ้านเพิ่มมากขึ้นแล้วก็เกษตรก็จะโดนเบียดเบียนไปใช่ไหมมันจะเห็นปัญหาหลักๆของเขตบางเขนก็จะมีเรื่องการจราจรเรื่องการระบายน้ำคลองคูคลองต่างๆซึ่งอันนี้ก็คงจะมาไล่อย่างปีแล้วที่เรามาก็จะมีจุดที่น้ำท่วมตั้งแต่วงเวียนหลักสี่ลงมาถึงพหลโยธินถนนเทพรัตน์ตัดใหม่มีคอนโดซึ่งน้ำท่วมลงไปใน ชั้นใต้ดินเลยซึ่งวันนี้เดี๋ยวไปเยี่ยมเขาอีกทีหนึ่งว่าเป็นไงรวมทั้งเรื่องการขุดคูคลองต่างๆจุดเสี่ยงต่างๆนะซึ่งผมคิดว่าเราก็ได้แก้ไปเกือบหมดแล้วล่ะที่เราวางแผนไว้ในปีที่ผ่านมาอันนี้ก็คงจะลงไปเช็คอีกทีครับ เรียบร้อยดีไหมจ๊ะ น้ำท่วมไหม สบายดีทำอะไรเนี่ย
ครับคุณผู้ชมฮะขณะนี้
อ๋อดีไหม มีร้านเดียวเลย
บอลซอยยี่สิบเจ็ด นะครับคุณผู้ชมฮะ
เอาเขาเก็บเสื้อผ้าเยอะ แล้วโดนคนจีนถล่มไหม
กับกิจกรรมผู้ว่าสัญจรซีซั่นสองนะกับเขตบางเขนนะตอนนี้อยู่ข้างหน้าเราก็เป็นท่านสก
ไม่มีแข่ง ตัดส่งอะไรเนี่ย
เองนะฮะ
ขายที่กล่องเดียวไม่มีหน้าร้านเหรอ อ๋อโอเค
ให้รอบล่าสุด
เอาเมื่อไหร่อ่ะ
ปี
ต้องถึงเวลาลอกอีกแล้วเนี่ย
ก็น่าจะจริงๆอยากจะก่อนหน้าฝนนะครับเนี่ยตรงนี้มัน มันเริ่มมาตั้งแต่ซอยเนี่ยครับ
ไม่แล้วมันไปลงไหนเนี่ย
มันไปลงข้างหลังเนี่ยครับ
ที่คลอง
คลองลำรางหนองกง
อ๋อ ที่ทำบ่อสูบใช่ไหม แล้วปัญหาคืออะไร
ทำบ่อสูบคุณตาก็คงช่วยเร่งระบายน้ำได้ ดึงจากนี่
บ่อสูบด้านหลังที่คำใสตรงตรงเอื้อเอื้อ
แล้วเขามาลอกท่อไหมเนี่ย หมู่บ้านกี่ปีแล้วเนี่ย นะโต๊ะ ไอ้โต๊ะโต๊ะ ไอ้หนูหนู
สวัสดี
มากเลยนะ
ชัชชาติสิทธิพันธ์นะครับร่วมกับทาง
ที่ใคร
นะครับ ลงพื้นที่นะครับคูบอน ยี่สิบเจ็ด นะครับ เพื่อตรวจ จุดน้ำท่วมนะครับ
แล้วเอาปั๊มอะไร
ในซอยคูบอน ยี่สิบเจ็ด นะครับ
เสียดายถนนนะเนี่ย
แก้ไขต่อไปนะครับ
ถนนนี่ถ้าเกิดมันทะลุไปเทพรัตน์ได้ดีมากเลย แต่มันตันแล้วนี่
มาแนะนำใบไม้อะไรของท่านเนี่ยหมักเป็นปุ๋ยไม่ต้องขนย้าย
วัสดุปลูก
เอามาเป็นปุ๋ยบำรุงต้นไม้ที่ท่านดูแล เดี๋ยวให้คนเรามาสอน
เป็นรีไซเคิลนะ
คือหลายคือหลายหมู่บ้านเขาทำ
แยกขยะให้อยู่แล้ว
อ๋อดีครับ
แยกขยะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาทำ
ส่วนมากแล้วขยะเปลี่ยนเยอะ
ใช่ใช่คือหมู่บ้านเนี่ย ร้อยทั้งร้อยเลย
จะจะมีเป็นแอ่งบางบาง
จะมีเป็นแอ่ง คือคือ คือหมู่บ้านเรามันมีมันมีมันมี มันมีลำน้ำเต็ม ทีเนี้ยปลาย เพราะว่าหมู่บ้านเราติดติดคลอง
แล้วคลองนี่เขาคัดเขาลอกมีไหม ได้ครับ แล้วมีเรื่องอะไรอีกการจราจร
ไม่ใช่ที่นี่แต่ว่าเขาเขาเป็นเลือกตั้งเขาบอกเลือกตั้ง
ครับ
อันดับหนึ่ง แต่ว่าเขาได้อันดับหนึ่ง
แล้วก็มีทีมงานของชาวอนันต์สุขสันต์นะครับแล้วก็ ครับมีซอยเจ็ดสิบเอ็ดซอยนะครับแล้วมีท่านท่านสก เนื้อสอนแต่แก้วผลักดันเข้ามาต่อไปนะครับนะครับและงานต่อไปของท่านอนันต์สุขสันต์ก็มีอรสที่เข้มแข็ง นะครับก็มา ห้าท่านครับนะครับก็หัวหน้าทีมงานอสคือพี่ ครับนะครับ ครับ ขอเรียนซ้ำนะครับแดงแดงนะครับ แดงแดง นะครับขอเชิญนะครับ
นี้สนับสนุนเรา อย่างมากเลยค่ะในการลงพื้นที่ดูแลคนป่วยติดเตียง วันนี้เราก็มีเคสหนึ่งค่ะจะขอเชิญเรียนเชิญท่านผู้ว่าไปให้กำลังใจหน่อยค่ะคือ
เขาบอกว่าคลินิกบอกว่าไม่ส่ง แล้วแล้วทีนี้ว่าเขาบอกว่าถ้าถ้าคุณจะให้ส่งก็จะส่งไปที่สีลม โรงพยาบาลที่สีลมซึ่งมันไกลมากแล้วก็รถติดด้วย
ได้ไปคุยทางสสชครับแล้วก็ปรับกระบวนการให้ตอบโจทย์พวกเราให้มากที่สุดก็เดี๋ยวรับปัญหานี้ไปนะครับตอนนี้เข้าใจว่าผมเพิ่งเริ่มการเปลี่ยนแปลงระบบ การส่งไปส่งตัวอะไรอย่างเงี้ยนะท่านสกได้รู้ดีอ่ะสกอธิบายหน่อยไหม
ขอบคุณค่ะ
ส่งทุกเคสนะครับขอพูดให้พ่อพี่น้องฟังนะครับตอนนี้ร้อยกว่าคนนะครับทุกวันส่งวันละสามสิบคนไม่มีปฏิเสธนะครับกลืนเลือดอยู่นะครับก็เหตุผลก็เดี๋ยวขออนุญาตเป็นผอ.
สาธารณดีกว่านะครับ จะดีกว่าจะ
บอกค่ะ อย่างที่ท่านผู้ว่าเรียนนะคะ คือมีการปรับเขาเรียกว่ามีการปรับโมเดล ซึ่งเป็นจากสปสช นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแม่ข่ายใหญ่นะคะ ฉะนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยเขาก็เลยให้เราส่งตามสิทธิ์ค่ะ สิทธิปฐมภูมิประสิทธิ์สิทธิปฐมภูมิที่ใดนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่ออกใบส่งตัวไปยังโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นทุติยภูมิหรือตติยภูมินั้นๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคนไข้เช่นนะคะ เป็นบัตรผู้พิการหรือ มีการดูแลตัวเองที่ไม่ได้ทางศูนย์รองความพิการใด ๆ ให้ได้ด้วยนะคะเนาะแต่ถ้าเกิดว่าท่านติดปัญหาใด ๆ อาจจะมาบอกทางศูนย์ ทางศูนย์จะพยายามประสานคลินิกชุมชนอบอุ่นให้นะคะก็เดี๋ยวทางหมอก็จะช่วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกว่าเขาต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ได้ เพราะว่ามันเป็นนโยบายของสปสช นะคะ แต่มาแจ้งค่ะ แล้วเดี๋ยวหมอจะพยายามช่วยได้นะคะค่ะ
คือประชางานของรัฐบาลที่ดูแลเรื่องระบบบัตรทองแหละเขาเป็นคนเจ้าของเงินเป็นคนคอยจ่ายเงินให้คลินิกต่างๆก็ก็เป็นนโยบายซึ่งมันมีการปรับเปลี่ยนเดี๋ยวคงต้องเดี๋ยวต้องไปคุยแล้วก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ โอเคแต่ยังไงก็มาพึ่งศูนย์ไว้ก่อนนะ ได้หมอน้อยช่วยดูหน่อยโอเคได้งบปีหกเจ็ดเหรอ โอเคครับจะใหญ่ดีขึ้นอยู่ที่เดิมไหม โอเค ได้ครับเดี๋ยวปรับให้นะครับ
ขอมีสูงอายุหมดเลยค่ะ
ใคร
ส่วนใหญ่
ได้ครับ
ค่ะขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ
ครับผม ผมว่าพี่ก็ยังเดินขึ้นไกลสบายเลย ได้ครับ
ที่จดทะเบียนด้วยค่ะท่าน อันนี้สำคัญมากเลย เพราะว่าชุมชนเนี่ยเขามีกรรมการชุมชนดูแลอยู่ แต่พวกที่ไม่ได้จดทะเบียนชุมชนเนี่ย ไม่มีใครดูแลก็ต้องมาอาศัยพวกเรา
ผมว่าขั้นตอน
นะคะพวกเราก็
คือจริงๆแล้วขั้นตอนหนึ่งก็อยากจะให้ทุกคนช่วยกัน
ค่อนข้าง นะคะท่าน
แล้วต้องไปปรับขั้นตอนให้ง่ายขึ้น
นะคะฝากนิดนึง
เพราะว่า เรื่องที่เจ้าของบ้านยินยอมไงบางทีมันหาเจ้าของบ้านไม่เจอ
ค่ะ
เพราะเป็นบ้านเช่าเป็นอะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่ก็ต้องพยายามเอาเข้าระบบเพราะว่าถ้าเข้าเป็นชุมชนปุ๊บมันได้เงินมีกรรมการมีเงินรายเดือนมีเงินรายปี
คือเงินอาจจะไม่มาค่ะนะคะ
เยอะแยะเลยแล้วมีข้อมูลด้วยครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ยินดีครับเชิญครับพี่
ผมเองเนี่ยเป็นประธานหมู่บ้านนะครับระดับ ออยู่ที่แถวๆลาดปลาเค้านะครับ เคยตั้งชุมชนเมื่อปีห้าห้านะครับตั้งไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าสมัยก่อนเนี่ยมันมีปัญหาในเรื่องของต้องส่วนกลางยินยอมหรือต้องมีพื้นที่ส่วนกลางนะครับวันสุดท้ายมีคนคัดค้าน นะฮะคัดค้านเพียงคนเดียวก็ตั้งชุมชนไม่ได้แล้วยุคปีห้าห้าครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้พัฒนาเพราะว่ามันตั้งชุมชนไม่ได้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราก็พยายามมีกรรมการที่ เอส เอ็ม แอล นะครับที่เป็นจุดสำคัญของชุมชนหมู่บ้านต่างๆในบางเขนเนี่ยมีประมาณร้อยกว่าหมู่บ้านที่